แต่ให้ดูบรรยากาศเป็นสวนปาล์มนะแล้วก็เขาเท เขาเรียกอะไรก็เทด้วยหินคลุกนะบรรยากาศ สวนปาล์ม ร่มรื่นมากเย็นมาก ป่าต้นน้ำ ตอนนี้นะครับทุกคนครับพอเราเข้ามาถึงข้างในปุ๊บนะครับเราก็จะมีจุดเผาปอดนะฮะ ข้างในนะ นิดเดียวนะ ไกลกว่านี้ไม่ได้ทุกคนถ้าไกลกว่านี้โดนเผาอยู่ข้างใน <laughs> นะไม่ต้องกลัวทุกคนมีจุดเผาเผาปอดนะเดี๋ยวผมไปเผาปอดก่อนทุกคนปีนี้เป็นปีของกู
ลูกในมันของพี่มุกอะ
ปากกำนันมาเล่นน้ำ
ถึงไหนนี่
โอ้เย็นชิบหาย
ตาย
สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องป๋ากรมาแล้วครับผมวันนี้ก็มาสวัสดีปีใหม่ทุกๆคนกันเลยนะครับสวัสดีปีใหม่ทุกๆคนกันเลยนะครับผมนะปีเก่าผ่านไปปีใหม่ผ่านมานะครับก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์พลานามัยดีนะทุกคนนะไม่รู้อะไรมั่วหมดแล้ว <laughs> ตอนนี้ผมมาอยู่กันที่
เลิกแทงยัง
อย่าง <laughs> ตอนนี้ผมมาอยู่ที่ที่อะไรแม่
บ้านน้ำราด
บ้านน้ำราดนะเรามาป่าต้นน้ำกันทุกคนแล้วก็นี่ตอนนี้ก็มาแวะบ้านน้า นะบ้านน้าผมเดี๋ยวผมพาไปดูน้าผม แฟนคลับตัวยงนี่ฮะ น้าสาวผม น้าไอ้นนน้องผมน้องไอ้นนน้องอันนั้นน้องอันนี้น้า <laughs> ก่อนที่เราจะไปเที่ยว ป่าต้นน้ำนะทุกคนเราก็แวะกินข้าวกินปลาบ้านน้ายังไงก็มาถึงแล้วก็ ฮะ อืม
เข้าที่
ตอนนี้เราก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อยกินข้าวเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะนี่คู่บ่าวสาวก็มาด้วยฮะนักร้อง <laughs> อ่ะเจ้าเนื้อ <laughs> ป๋าเล็กติดเลาะเป็นไงเมื่อคืน <laughs> พี่พี่เสกออกจากออกจากพี่
นี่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 ลูก
เออเออเออต้องต้องถ่ายน้องด้วยเออต้องถ่ายน้องด้วยอ๋อ
จุ๊บจุ๊บ
อู้
จุ๊บ
อู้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 
จุ๊บจุ๊บ ก็มา
นั่นก็แม่นะครับผมแล้วก็น้อง
มั่วจริงมากวะ
นนตาหนวดร้อยแรงตาหนวดร้อยแรงตอนนี้ไม่ร้อยแล้วครับ <laughs> ปวดฟัน <laughs> ตาหนวดร้อยแรง <laughs> ฝากช่องด้วยตาหนวดร้อยแรงทุกคน นะฮะตอนนี้ก็พร้อมกันแล้วเดี๋ยวเราก็จะออกไปเที่ยวที่ป่าต้นน้ำกันครับผมนะเดี๋ยวไปดูบรรยากาศที่ป่าต้นน้ำกันครับ นี่คือบรรยากาศ บ้านน้าสาวผม นี่มีต้นมะขามที่ใหญ่มากทุกคน
ลมเย็นด้วยใช้พัดลม
ลมเย็นมากที่นี่บรรยากาศอากาศดีมากทุกคนมะขามต้นใหญ่ใหญ่มากใหญ่จริงๆนั่น นั่นบ้านหลานอยู่ตรงโน้นนี่ห้องน้ำ นี่พอถึงหน้าทุเรียนนะทุกคนก็จะมีทุเรียนให้กินด้วยอันนี้เซียนคืบก็มาเออ โอ้ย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 ไปทุกคนเดี๋ยวเราจะพาไป เที่ยวป่าต้นน้ำกันครับผม ไป โอเคครับทุกคนครับตอนนี้เราก็จะมุ่งหน้าไปที่ป่าต้นน้ำนะทุกคนนะผมไม่เคยมาหรอกแต่ว่ามันอยู่ที่บ้านน้าผมนี่แหละแต่ผมไม่ไม่มีโอกาสได้มาแต่คนอื่นก็มากันหมดแล้วแหละนะ ทุกคนก็คงรู้จักป่าต้นน้ำดีแล้วเราเชยไงเชย ไม่มาเชย เดี๋ยวเดี๋ยว
แต่เนี่ยแต่กัน อ่ะยามแรง
เออ
พอยามแรงซึ่งมันแห้ง
เออ
เออซึ่งทีนี้ฝนตกซึ่งแบบไอ้ร้อย ตอนนั้นพูดเป็น ประวัติไอ้ไรก็ ไอ้ยาที่ไหนปาตนา
ตังตังตัง
เสือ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 
ยาปาตนา
เฮ้ยตั้งเจ๊
ยี่สิบ ยี่สิบเอาตังมายี่สิบ
ทีนี้เราคุยเราบอกว่าแม่อาบน้ำกัน
ปาตนา
โอนได้ไหมอ่ะ
โอน
โอนได้ไหมครับ
โอนไม่ได้อ๋อโอนได้โอนได้โอนได้เออ
ว่าไงบ้างหนุ่มว่าไงบ้างหนุ่มว่าไงบ้าง
เออยี่สิบ
อ๋อไม่ต้องครับไม่ต้อง
เอาเอาไม่ไม่ต้องไม่ต้องโอนไม่ต้องโอน ครับผม
หนุ่มว่าไงบ้างที่ยา
เอ้ย มึงเงิน
ตอนนี้นะครับทุกคนครับเราก็มาถึงป่าต้นน้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะตอนนี้เราก็กำลังเตรียมตัวกัน ป่าต้นน้ำบ้านน้ำราดนะครับทุกคนนะฮะตอนนี้เราก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับวันนี้โชคดีมากเลยครับผมมีช่างภาพประจำตัวนะฮะก็เลย ชิวๆนะครับผมนะเดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศข้างในกันทุกคนเขาบอกว่าคนเยอะมากนะแต่ที่แน่เราเข้ามารถโคตรเยอะเลยไปเดี๋ยวไปไปดูกัน
วันนี้ วันนี้จะเป็น วันนี้จะเป็นซ้อ
เอออ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเอาขากล้องก่อนขากล้องก่อนทุกคนขากล้องก่อน
วันนี้ไปเล่นน้ำกันดีกว่า
อย่าไปตีรถเขาลูกเขาต่อย เขาจะออกจากรถหลบก่อนเลย
ไม่เอาแล้วเขาจะออกจากรถ
ไปครับทุกคนครับตอนนี้เราก็พร้อมลุยกันแล้วครับผมไปครับไปไปเดี๋ยวเราไปดูกัน ตอนนี้เราโดนทิ้งนะ
โดนทิ้งเดินไป
โดนทิ้งนะ ตอนนี้เราโดนทิ้งฮะโอ้ฮะ ชอบชอบบรรยากาศมากทุกคน อยากให้ดูบรรยากาศเป็นสวนปาล์มนะแล้วก็เขาเท เขาเรียกอะไรก็เทด้วยหินคลุกนะบรรยากาศ สวนปาล์ม ร่มรื่นมากเย็นมาก แล้ววันนี้เรามาเนี่ยก็อากาศก็ไม่ร้อน นะ ตอนนี้กำลังป๋าเล็กไปไหนละ
ดู ทิ้งไปเลย ดูดูดูถ่ายรูปเลย
อ๋อเขาเขาไปเซลฟี่กันอยู่ตรงโน้นได้ เออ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  ตอนนี้ก็ เซลฟี่กันอยู่ครับนี่ นี่ครับ
ที่นี่ป่าต้น
ป่าต้นน้ำ
นี่เอออย่างกับ นี่ป่าต้น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่นะครับทุกคนครับนี่แค่เริ่มต้นนะครับเห็นไหมครับนี่เราพาทุกคนมาดู นี่คือรอย สัตว์สัตว์ที่อยู่ในป่าครับมันมาขุดขุดรูไว้
ไม่หมาหมา
<laughs> ไม่ใช่เหรอ วันปีเป็นวันปีใหม่
ให้เข้าฟรี
เออ อ๋อนี่ไงมันมีที่
นี่จุดเผาปอด
เออเออมาเผาก่อนเอาเอาเอาไปก่อนเอาเอาเอาไปเผากันใหม่ โอ้โอ้โอ้เมมเมมเมมตอนนี้นะครับทุกคนครับพอเราเข้ามาถึงข้างในปุ๊บนะครับเราก็จะมีจุดเผาปอดนะฮะข้างในนะ นิดเดียวนะ ไกลกว่านี้ไม่ได้ทุกคนถ้าไกลกว่านี้โดนเผาอยู่ข้างใน <laughs> นะไม่ต้องกลัวทุกคนมีจุดเผาเผาปอดนะเดี๋ยวผมไปเผาปอดก่อนทุกคนตอนนี้นะครับทุกคนครับเราก็มาถึงตรง ซุ้มประตูทางเข้านะครับผม
เสียค่าเข้าสามสิบ
อ้าวไหนบอกไม่เสีย
เอาใหม่
อ๋อก็ให้ฟรีเฉพาะตรงนี้มั้ง
เอออ่ะ
อ๋อต้องมีสามสิบบาททุกคน
รักษาลูกๆมีสามสิบบาทรักษาลูกๆไหม
มีสามสิบบาท
เอออีกสามสิบ
เอออีกสามสิบ
อันนี้เสียได้ไหม
ต้องจ่ายนึกว่าไม่จ่ายไงแต่ตรงนั้นก็บอกว่าเข้าฟรีแต่ตรงนี้
มานี่ต้องจ่ายเลยเลยก็ได้บัตร
มาเรา เราต้องจ่ายจ่ายเสร็จแล้วเราก็จะได้บัตรมานะบัตรสามสิบบาท ทุกคนไปทุกคนเดี๋ยวเข้าไปข้างในกัน ก่อนก่อนที่เราจะเข้าไปข้างในนะครับ บุหรี่ ไฟแช็ก
ไหนเนี่ย
กระโปรงกระเป๋าอะไรเราต้องเก็บฝากไว้ตรงนี้นะครับเพราะว่าถ้าเราเข้าไปข้างในถ้าก็เจอ ไฟแช็กแค่ตัวเดียวเนี่ยก็โดนปรับ สองพัน บาทนะครับผมฝ่าฝืนปรับ สองพัน บาททุกกรณีนะ อันนี้ บอกไว้ก่อนนะสำหรับคนที่มานะอย่าพลาด <laughs> จับกระเป๋าตัวเองดีๆก่อนทุกคนนะโอเค ตอนแรกผมกะว่าผมจะไม่เล่นน้ำทีนี้เมียบังคับให้เล่นน้ำนะครับผมก็เลยไปเปลี่ยนชุดเดี๋ยวไปตรงจุดเปลี่ยนชุดตรงนู้นมามาดูมาดูมาดู เดี๋ยวพาทุกคนดู ห้ามห้ามห้ามแม้กระทั่ง กระท่อม ห้ามห้ามหมดเลยนะครับผมเพราะว่าที่นี่เขารักษาความสะอาดแล้วก็เขาระวังแล้วก็กฎเขาแบบแน่นจริงๆแน่นจริงๆนะเราก็
ไปนะครับเราก็ไปเปลี่ยนผ้าเล่นน้ำกันก่อนดีกว่า
ตอนนี้เราก็ ไปเปลี่ยนผ้า
กางเกงไม่ได้ซื้อที่อ่ะ
เปลี่ยนผ้าเปลี่ยนผ้าต้นบอลใหญ่มาก
อย่าเปลี่ยนเรื่องที่อ่ะ
A few moments later.
ไม่ได้แล้วกู คนท่านแรกที่มัน
ตอนนี้นะครับทุกคนครับเราก็จะไปเล่นน้ำครับตอนนี้ผมก็เปลี่ยนเสื้อผ้าอะไรเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ยูทูบเบอร์
ตอนนี้เปลี่ยนเสื้อผ้าเพราะว่าเราต้องเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็ต้องเอาผ้าไปเก็บไว้ในตู้ทุกคนนะตอนนี้ป๋าเล็กเป็นเลาะก็แต่งตัวเรียบร้อยนะฮะเราก็ต้องแต่งตัวเรียบร้อยนะ
นายดูกางเกงหน่อย
แต่งตัวเรียบร้อย อยากกินข้าววิน บัตรต้องมีทุกคนนะครับผมถึงจะเข้าไปข้างในได้นะ ตอนนี้เราก็รอรอรวมตัวกันครบก่อน ปีนี้เป็นปีของกู
ถึงไหนนี่
นั่นกับนั่นไอ้ผู้ช่วย ตอนนี้กำลังรอรอทีมงาน <laughs> จะถ่ายอะไรใกล้กันนะ กำลังรอทีมงาน
เฮ้ยข้ามพกอาวุธข้าไป
เนี่ยเปล่า
เดี๋ยวไม่มีเราอยู่นี่ ท่านคนก็ไปนี่
อ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปรอตรงนู้นก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวเราเข้าไปรอ
เจอจากสอง
อันนี้อันนี้อันนี้ของใครเนี่ยของฟิววะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
โอเค
พ่อของ บัตรถือคนละใบเลยจ้า ของไหมค่ะแต่อย่าเทถุงของไปนะคะ
โอเคครับผมตอนนี้เราก็เข้าไปแล้ว ครับผม
ค่ะเชิญเลยค่ะขอบัตรจ้า
ตอนนี้เข้ามาด้านในแล้วครับทุกคนครับเราจะไปดูแต่ยอมรับว่าเขารักษาความสะอาดจริงๆนะถุงพลาสติกสักใบเขาก็ไม่เอาเข้ามาทุกคน ห้ามเอาถุงพลาสติกเข้ามา เขาเขาไม่ให้เอาเข้ามา เพราะว่า เขาดูอะไร ไม่ไปหรอกไปเต้
เขาบอกว่าห้ามพกอาวุธมา ถึงนั่นไหนได้อะ
มากันครบหมดหรือยังทุกคน
นี่ไม่ นี่ไม่เล่นนี่ไม่เล่นดิกำนันมาเล่นน้ำ กำนันเล่นน้ำ
ทุกคนครับปูที่นี่ตัวโตมาก ตาตาลุกเลย อะไร อะไร
หรือว่าอายคนนั้นว่า
ทำตัวเรียบร้อยเหมือนป่าเล็กอีกแล้ว
เหี้ยเป่าตาเหลือกตาค้างเลยกู เอาลูกอ่ะ สองอันเหรอ
ในกำนันไหมแล้ว กำนัน
เป่าตาเหลือกเป่าไม่หลุดเป่าลมไม่หลุด เหี้ยเป่าฟันปลอมจะหลุด เป่าลมออกตูด ตอนนี้เราก็จะพา ฝนฝนเก็บรองเท้าก่อน เก็บรองเท้าหน่อยโยนขึ้นไว้ต้นไม้สูงๆอ่ะมันจะได้ไม่หาย เอาโยนขึ้นไป
เดี๋ยวดีแล้วลงมา
ไปทางโน้น ไปทางโน้นว่าว่าถือรองเท้าด้วย เดี๋ยวเราไปทางโน้นครับทุกคนทางนี้คนเยอะนะ
ไปเล่นข้าวหลามมาหนูมาคน
เอ่อตอนนี้เราก็มาหาเล่นอยู่ แถวนี้
คนน้อยๆ
นี่แหละประมาณนี้แหละไม่น้อยกว่านี้แล้ว สุดแล้วเนี่ยแถวนี้แหละ สุดละ เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราลง เดี๋ยวเราลงน้ำ เออลงเลย ลงเลยไหม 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 ลงเลยไหม
แต่บ้า ลงตา ลงตา
ตุ๊บ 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 ตุ๊บมอง
ข้างลุงนี่ วางเลยระวังเลย
แล้วบนถ่ายแทนผมได้ไหม
กระเป๋ากระเป๋าเธอ ยายฝากกระเป๋าด้วย
เออจับลูกก่อน โอ้เย็นชิบหาย เอากระโดดยัง
ตาย
นึกว่ายน้ำ
เฮ้ยไม่ไปเลยกูเย็น
เอายกอย่าไหมอย่าไหม ไหม
เดี๋ยวนะกล้องอยู่
ได้ลูกยืนได้พายืนได้
เห็นในข้ากล้องอ่ะ
โอเคครับทุกคนครับตอนนี้นะครับน้ำเย็นมากทุกคนเราไม่สามารถที่จะเล่นต่อได้ลูกก็ปากสั่นนะฮะ เดี๋ยวเราก็จะขึ้นไปรอหลานๆที่รถก่อนแล้วกันทุกคนเพราะว่าตอนนี้ไม่ไหวแล้วแล้วก็เจ้าตัวเล็ก หิวด้วยทุกคนไป
ง่วงด้วย
ง่วงด้วยไปเลยไป ไป เออไปดังเราไหนทุกคนไป ทุกยงทุกใหญ่
ปลาเล็กปลาเล็กก็หนาว
ไปฟังไปฟัง จริง ตอนนี้เราขึ้นไปพักผ่อนก่อนนะครับทุกคนรอ
เออ
อ่ะ อ่ะ ฮะ
ไหนอ่ะอ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
ไหน
นั่น
อ๋อนน
<laughs>
ลิงลิงธรรมดา
ไปไหนแล้วเนาะ
หน้าแดงเดี๋ยวมันจะ
บึ๊บบึ๊บ
ทำไมอ่ะ
เก็บกินใหญ่เก็บกินใหญ่ ตอนนี้เราขึ้นไปพักผ่อนก่อนทุกคนเพราะว่าไม่ไหวหนาวมากนะเดี๋ยวเราค่อยมาเล่นใหม่ช่วงหน้าแล้งดีกว่าถ้ามาหน้าแล้งหน้าร้อนน่าจะดีนะเพราะน้ำเย็นมากจริงทุกคนเย็นมาก
ตอน เออ ตอนเมษา
แล้วก็เจ้าตัวเล็กก็ หิวแล้วด้วยง่วงนอนแล้วด้วยทุกคน
ง่วง อืม
เรา เราก็หนักมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วทุกคน จริงๆมัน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 ยาวกว่านี้ มันยาวมันยาวมันมันยาวที่เล่นน้ำมันยาวไปมันเขามีเรือมีอะไรข้างล่างนั้นด้วยนะ
อืม
อ่าเอา เอานิดหน่อยทุกคนนิดหน่อยพอหอมปากหอมคอ
ก็ถือได้ว่าได้มาเที่ยวปีใหม่
โอเค ใช่มาเที่ยวปีใหม่ นะ
อืม
โอเคเดี๋ยวเราไปที่รถกันดีกว่าครับผม
ครับ
ไป
A few moments later.
มีครอบครัวหนึ่งที่น่าสงสารมากๆครับ ยากจน
รวมไม่ใช่น้อยนะ
มีเด็กที่ถูกพ่อแม่ทิ้งไว้ให้อยู่กับคุณตา
เจ้าของ ติดป่าต้นน้ำ โอเคครับทุกคนครับตอนนี้เราก็ จบภารกิจเที่ยวปีใหม่กันแล้วนะครับผมนะตอนนี้เราก็กำลังเดินทางกลับบ้านกันครับ นะ แล้วก็เดี๋ยวตกเย็นก็ต้องไปส่งแม่ยายกลับกทมอีกนะ ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็ สวัสดีปีใหม่ทุกๆคนนะขอให้ทุกคนโชคดีมีชัยมีความสุขมีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานขอให้ช่องกรกังฟูมีผู้ติดตามล้านคนลดเข้าเกียร์ก่อน โอเคมาพบกันใหม่คลิปหน้าครับ อย่าลืม subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยครับผมมาพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย ดูเนิน
บ๊ายบาย
ดูเนิน ดูเนิน
เจอคลิปหน้า
เอาเอาเร็วเร็ว